อ้าวรองเท้าไม่ได้เสียรองเท้าอยู่บ้าน เดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวหมามันกัด
ได้ยินเสียงคลื่นแล้ว ทะเล ขอเชิญพบกับ ทะเลขนอมครับ
แบตหมดถือมันทำไมวะเนี่ยกู
โอ้อ้วนนี่
เราที่ห้องน้ำด้วย
ไอ้อาบน้ำด้วย
อะไรนะ
ห้องน้ำ
สระน้ำห้องน้ำใช่เอาแล้วหนูถือแม่ถือโทรศัพท์แม่มาปะ หนูถือโทรศัพท์หนูมาทำไมหนูจะไปชาร์จแบตลืม ถือไว้เฉยเลย แบตหมด โอ้นี่ไงพี่ผักบุ้งทะเลปะเนี่ย
เออ ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยผักบุ้งทะเล
เหมือนพักตบเลย
พี่ลองดึงนี้เขาเหนียวเหนียวปะถ้าเหนียวไม่ใช่
โห เหนียวจัด มันกินได้เหรอ
ไม่รู้นะเขาบอกมันเหนียวมาก
ครับ
คงจะทำเป็นแบบ เข้าเหมือนเนาะ
ใช่แม่
มันเลย
ก็
หลังเดียวแล้วก็ให้มัน
พอมันตรงไหนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาก็ทำให้เช่า
เอาแล้วใครเผาอะไรวะเนาะ
ไหน
หลังบ้านเราปะเนี่ย
เผาปะ
เผาอะไรวะเนี่ย
แต่ผมว่าคนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ยังไม่เยอะไง
มันไม่บูมเหมือนพวกประจวบพวกอะไรอย่างงี้
เออ แต่คือมันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ไงเพราะมันลงทุนไม่นี่ไง
ใช่ ยังไงก็ยังเป็นที่ของเขา พวกนี้ทำที่ของเขาทั้งนั้นแหละ
เออ ใช่
มีหินป่ะ แบงค์มีหินป่ะ ใช่เหรอเฮ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุน
เฮ้ยแมงกะพรุนอย่าไปโดนนะ อย่าไปโดนนะ
แมงกะพรุนนะ ขัน แมงกะพรุนขึ้นชื่อว่าแมงกะพรุนคันทุกตัว เฮ้ย
ไปใกล้ๆบ้างดิตรงนู้นน่ะ ขยับไปตรงนู้น
แกะ
มาดิ
เร็ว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 
ไม่ไปถึงนู้นหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ไหนมาเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง มานี่มันไม่เปลี่ยนเสื้อก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อเขียวก่อน
ถ้างั้นมันคงไม่ได้มีตัวเดียวหรอก
ไม่เอาเสื้อเขียว จะได้มีเสื้อใส่กลับ
อ้วนอันนี้เอ้ยหมา วิ่งร้อยเมตร อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ มา จับดีๆนะลูกระวังมันบาดมือนะหอยอ่ะ
แบงค์คอยดูด้วยมันไม่ได้มีตัวเดียวหรอก
อะไรอ่ะลอย แมงกะพรุนปะมา
ใบไม้ เราไม่เห็นอย่างนี้หรอกแม่ถ้าแมงกะพรุนอ่ะ
รอ
ต้องใกล้ๆ แต่มันไม่มีพิษพวกเนี้ยแต่คัน
ไปด้วย
เออ มาเร็วมาขุดชายกัน ขุดชายเร็ว ขุดชายเร็ว ว้ายน้ำท่วมมาเลย ว้าย เฮ้ยน้าแบงค์ไปนู่นแล้วน้าแบงค์ เหนือเร็ว เหนือเร็ว เหนือ นี่ นี่เร็ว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  เร็ว
ไข่เยอะ
เออ ว่าลูกจะเปียกอีกแล้วนะ มีแบงค์ มันเป็นหินป่ะ แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ ใช่เหรอ ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวป๊าไป เดี๋ยวป๊าไป
โอ้โหทำไม่ได้เลยเค็มจัดไอ้เนี่ย
ลองชิมไหมลอง
โอ้ยเค็มไม่ได้
ลองรีวิวรีวิวน้ำทะเลนะครับ
เค็ม ถุย
<laughs>
เค็มยิ่งกว่าไม่อยากจะพูดเลยครับ โอ้โห อ้วกจะแตกครับพูดอ่ะ
ดำน้ำไหม
โอ้ย
เอาดำนี้เอาแต่น้ำไม่ใสว่ะ มันไม่ใสเท่ากระบี่อ่ะ
เออกระบี่ใสก็เยอะเลยอ่ะ เป็นวัยรุ่นกระบี่กันเลย
<laughs> เอาดิดำมาเล็ก
โอ้ เค็มปักเค็มปักเลย สวยนะบ้านเนี่ย
อะ
มีร้านอาหารเยอะเลยนะ มองไม่เห็นเลยใต้น้ำเลย โอ้โห
ก็ลองดำดูดีเล่า นี่นี่นี่
ทำเลย
ไอ้สัตว์ลืมตาไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
เค็มจัด เค็มจัด น้ำเค็มมาก เดี๋ยวอยู่
ต้องมีแว่น
เออ
เอาแว่นมา
อยู่นานๆเพียงต่ออีก
อืม
แต่มันไม่มีเรือไม่มีอะไรเนาะ
อืม
มันไม่ได้ท่องเที่ยวแบบพวกพัทยาพวกอะไร
เออ อุ้ย แต่วิวมัน
รู้เลยถ้าน้ำเค็มเมื่อไหร่เหนียวเลย
เออ
แต่น้ำมันดีไง แต่ไม่มีเรือเรือหาปงหาปลาเลยวะ
ไม่ ครับ
อยู่คนละโซน โอ้โหโอ้ มาทำอะไรกันนะ
ไหน เหยียดกัน อุ้ย <laughs> วิดีโอ เขามันนั่งคุยกันไอ้บ้า
แต่ก็ยังดีกว่าพัทยา
ไม่วุ่นวาย พี่ชอบอย่างนี้นะ
ส่วนตัว เหมือนเกาะล้านอะเกาะล้านก็อย่างนี้นะ
เออ
เพราะว่าไปเกาะล้าน
ไปเลย มาเร็วเหนือ
หมามาขี้
ฮะ
อะไรนะแบม
นี่เหนือนี่
ลูกเหนือไปขี่ปลาลงมานะแบมไป
เฮ้ยเหนือนี่ เต็มเลยหอยเต็มเลย
โอ้ยทรายเข้าไข่เหี้ย
ว้าย
ไข่เต็มเลยว่ะ
ไอติมเหรอ มาเดี๋ยวปาช่วยขุด นี่เจอหอยแล้ว หอย
ถ่ายรูปกันจ่าหน่อยดิ เหนือยิ้มหวานหน่อย เหนือ เหนือยิ้มหวานหน่อยแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แล้ว
ตาย ต้องให้มันลองผิดลองถูกเองบ้าง
นี่มาเล่นทรายตรงนี้แล้ว
แต่ทรายมันไม่ขาวเลยเนาะว่า
มาเต็มเลยค่ะ
เป็นแม่น้ำทะเลอะ ลงไปหาน้าแบงค์ลงไปลงไปหาน้าแบงค์เลย
ถอยไป
หายไปแล้ว
ขุดเร็ว พรุ่งนี้เราไปดูปลาโลมาเราต้องดำน้ำป่ะ อยู่บนเรือ อยู่
ก็ไปดู เกาะต้องดำน้ำ
เกาะคืออีกวันหนึ่งเหรอ
มานี่แล้ว
อ่า
ระวังโดน
มาเร็ว มาหาป๋าเร็ว
เดินกัดตอนเรือมันชนเขาเลย
อ้าว โอ้
โอ้ยของแม่ฝั่งนั้นน่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายหอยด้วยอ้วน
นะไม่ยืนนะเหนือนี่เหนือนี่ เหนือนี่ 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 ยิ้มหวานก่อนมายิ้มหวานกับแม่ก่อนเร็ว แม่หนูโทรศัพท์มาเลยแบตหมดโทรศัพท์พี่ไม่
ก็เอานี้ถ่ายสิ
ไม่หาร้านข้าวมาส่งข้าว
อ๋อ เค็มป่ะ ไหนลองชิมดิเค็มไหม เค็ม
ขอจานถ่ายรูปหน่อยไม่ได้หรอมาถ่ายรูปกับจานหน่อย
เขียนว่าน้ำเหนือดิละ เขียนแอปเปิลแอปเปิลเร็ว เหนือ แอปเปิลเร็ว นี่แอปเปิลปาวาดแอปเปิลให้แล้ว โอ้โห ใส่เข้าตูด โอ้โห ไหนว่าว่าแอปเปิลนี้
ห้าส่วนตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เหนือ เหนือหอย อ่ะป่ะ
แม่เหมือนชายหาดส่วนตัว
เออ
น้ำเหนือหันหน้าถ่ายรูปกันแล้วเหนือ เหนือพี่เอกหันหน้ามา น้ำเหนือ เอา
อ้วน
แม่เรียกทำอะไร
อ้วน
ปลาเหนือไปดูปลากับยายแล้ว
อ้วนแล้วหาดตรงไหนที่มันสวยของขนอมอ่ะ
ปลาท้องดีอะที่เราผ่านมา
เอาแต่เราไม่ได้เล่นอ่ะ
เราก็พี่หิวข้าวอ่ะก็เลยไม่ได้แวะ
ก็เดี๋ยวไปแวะเลย เอาแบบที่เฮ้ยโอ้โหดูละจีนน้อยๆมันดิ
พรุ่งนี้ เออ เฮ้ยดูดิดูดิ เหนือยายเจอปลาแอะแอะแอะดูมันชอบเอามือเท้าไปล้วงรูมันปูก็หนีบหรอก
เออปล่อยมันเถอะ
พี่หันมาถ่ายรูปให้หนูก่อน ถืออย่างนี้ดิพี่ลองถืออย่างนี้
เปื้อนนะ
หน้าสลับมือดิ ถือ
อืม
เรียงไปทางนี้ทะเลได้ปะไปทางทะเลได้ปะ
อืม
โอ๊ย พี่แกล้งอ่ะกดลงหน่อยดิ
อ่ะ
รถ เยอะ ถ้าหนูกระโดดไม่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ได้ถ่ายหนูกระโดดอ่ะ
เอาก็ถ่ายอยู่
พี่แกล้งอ่ะพี่ห่วงโอ้พี่หนูสั่งมาหัวไม่เป็นตากล้องแม่งเลย
เอาก็ลองดูดิอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
แม่ที่เราค่ะ
เศษผ้า
ระวังไอ้นั่นนะลูก คนเลยเนาะ ค่ะส่วนตัวไงรอใช่ แม่บอกแค่ของมา หาว่าอะไรกัน อะไรอะไรอ่ะ แม่คิดว่าปลา
โอ้ยโอ้ย
เก่งที่สุดเลย
เก ต มันเค็มไม่เฉยที่อึ้งเนี่ยคือทำไมมันเค็มวะ เป็นไงบ้างอะลูกเค็มไหมไหนลองชิมดิ
อุ้ยไหนขอดูหน่อยแบมือให้ดูหน่อยครับ โอ้โหเยอะเลย
ลองชิมดิลูกมันเค็มไหมลูกน้ำมันเค็มไหม
นู่นนะแบงค์เลยหมดนู่นแล้ว มันไปหาส่วนตัวบ้านเลยเนาะ เหมือนเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวอ่ะแม่
หอยไหน หอยหอย
มันก็เป็นสวนเป็นอะไรอ่ะ
อ่า
จริงแล้วอ่ะเขาก็ไม่มาทำมาเนาะแต่ว่ามันเป็นแหล่งใหม่นิยมไงแล้วเขาก็ขายกัน แล้วก็ ถ้าปกติแล้วไม่มีเน็ตใครจะมา
ใช่
ใช่ไหมใครจะเข้ามาเนาะอยู่ในสวนกัน
ไม่แล้วหาดที่มันสวยๆของขนอมเลยคือตรงนู้นเหรอมันสวยเหรอ สวยยังไงอะ
ก็สวยมันก็มันจะไม่มีอย่างเงี้ยเยอะมันจะเป็นทรายไปนะ
อ๋อ
อันนี้เองนี่ที่เกาะนี่อยู่ไหนเนี่ย
เกาะ
สุราษฎร์มั้งเนี่ย
นู่นสุราษฎร์นู่น เกาะไอ้นั่นไง เสม็ด
หรอ
เอ้ยสมุย
โอ้ย ไหนก็สมุย
มันห่างจากตรงนี้แค่นิดเดียวเอง
แล้วทีนี้สมุยคือเป็นโผน้ำล้อมรอบเหรอ
ใช่ครับสมุยเป็นเกาะ
สมุยมันเป็นเกาะใช่ไหม
ใช่
ที่ขึ้นกับจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหม
ใช่ หน้าหน้าสมุย
โอ้มันก็จะเป็นแบบว่า สูงมากเลยเนาะมันจะน้ำไม่ท่วมเนาะ
ไม่ท่วมอ่ะ
เออก็ต้องสูงมากเลย
ใช่
เออ
เกาะสมุยมันเป็นที่เที่ยวป่ะ มันสวยเหรอ
ได้นะ ไม่ไม่ฟัง
ไข่ไหนไหมอ่ะ
ฮะ
ยางแพงด้วย
ซื้อไข่
ซื้อไข่ซื้อทำอะไร
ทอดกิน
ที่ไหน
มีน้ำมันให้เหรอ
ก็เดี๋ยวเราก็ออกไปร้านค้าแถวนี้นี่
แล้วเราก็ไปร้านค้าไงแต่ไม่อาบ